อ่ะเจมส์อย่างล่าสุดผมไม่ค่อยออกงานอีเวนต์สักเท่าไหร่คนเลยมองว่า up ค่าตัวอีกแล้วไม่มีอีเวนต์เลย
ไม่ไม่มีเลยครับก็มีแค่เรื่องของละครครับ
อืม
ละครก็ทำละครอยู่
อืม
แหมจะบอกว่า
จริงๆตอนนี้ rate ค่าตัวยังปกติเท่าเดิมอยู่
ครับไม่มีเปลี่ยนแปลงหรอกครับ
อืม
เท่าเดิมครับก็ก็แล้วแต่ทางผู้ใหญ่ที่เขาคุยกัน
เออเขาบอกจริงๆตอนนี้ค่าตัวของเรามันเกินแบบซุปตาคนอื่นๆไปแล้วเลยพี่อ้ำขึ้นไป
ก็ โอ้ยก็คงก็คงไม่ใช่หรอกครับเพราะว่าเพราะว่าเราเราก็ยังทำทำเรื่องของโฆษณาเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราเราก็รับแต่ ทำแต่งานที่เป็นของของให้เราเป็นพรีเซนเตอร์
อืมอย่างตอนนี้แฟนๆคิดถึงไหมคะแบบไม่ค่อยได้ออกงาน
ก็คิดถึงครับมีคิดถึงครับเราก็แอบเล่นกันในโซเชียลเน็ตเวิร์กเล็กน้อยอะไรเงี้ยครับคุยกันเล่นกันอะไรเงี้ยครับ
อืมแต่ไม่ได้มีการ up ค่าตัวเนาะ
ไม่มีไม่มีครับ
ความความคืบหน้าของคอน meeting ครั้งที่สองของเราเป็นไงครับ
เออ ก็อ่าคงจะรวมกับอ่าของสถานีครับกับกับช่องสามครับตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการคุยกันอยู่ครับก็เตรียมเพลงใหม่ด้วยเตรียมกำลังหาดูคอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์ด้วยอะไรด้วยครับ
อืมมีคนจับตามองเอาไปเปรียบเทียบกับคอนเสิร์ตของ Give Me Five ของห้าหนุ่มว่าเออเราจะสู้กับเขายังไง
ครับ ครับก็ผมก็เป็นแค่คนตัวน้อยๆครับก็ฝากฝากให้กำลังใจฝากเชียร์ด้วยแล้วกันครับ
ตอนนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะเจมส์
ตอนนี้ก็อยู่ในแค่แค่แค่ช่วงดำเนินการช่วงแรกเฉยครับก็คุยกันไปไปเรื่อยครับ
อย่างครั้งที่แล้วที่บอกว่ามันจะมีการจัดขึ้นในปีหน้า
ครับ
พร้อมแล้วหรือยัง
หมายถึงครั้งครั้งใช่ครับปีหน้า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 ก็คงจะเป็น
ปีหน้าไหม
ราวๆเดือนกุมภาครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้สรุปอะไรครับกำลัง น่าจะครับน่าจะก็มีก็มีโอกาสสูงมีโอกาสสูงครับ
อย่างเดือนกุมภาอย่างเงี้ยมันก็มีคอนเสิร์ตของพี่เบิร์ดไปชนกันเรากลัวจะแบบ แฟนคลับจะห่างหายไหมคะ
ครับก็จริงๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับทางกับทางผู้ใหญ่ครับเพราะเรื่องเรื่องเวลาจัดเรื่องอะไรครับก็ต้องรอดูลงตัวอีกทีหนึ่งครับแต่ว่าผมก็พยายามทำให้มีเรื่องเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ทุกคนอยู่เรื่อยๆครับจะได้มีสนุกสนุกสนานกันไปเรื่อยๆครับ
โอเคเจมส์คะแล้วการเตรียมตัวไปร้องเพลงที่เกาหลีล่ะคะเอเชียนเกมอะ
ครับตอนนี้ก็ ร้องประมาณเดือนกันกันยาครับตอนนี้ก็ก็ก็เตรียมเตรียมตัวไปแล้วครับแต่ว่าคิดว่าว่าอยากจะมีเพลงใหม่ด้วยที่ที่เอาแบบพิเศษพิเศษเพื่อจะไปไปเปิดที่นู่นด้วยแล้วก็มาเปิดตัวในเมืองไทยด้วยครับ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะเตรียมตัว
ก็ยังก็ยังอยู่ในช่วงคุยอยู่เลยครับก็กำลังกำลังทำเพลงกันอยู่ครับ
อย่างเพลงใหม่ที่ว่าคือจะแต่งเองหรือเปล่า
ก็คงก็คงยังไม่ได้แต่งเองครับก็คงมีคนแต่งให้ครับ
ร้องเป็นภาษาเกาหลีใช่ไหม
อ่ามีเป็นคงเป็นภาษาไทยครับภาษาไทย
งั้นอัปเดตละครหนึ่งในหนึ่งในช่วงหน่อยเป็นไงครับตอนนี้ถึงไหน
ครับ ตอนนี้ก็ได้ไป ตอนนี้ก็ไม่เขาเรียกว่าไม่ไม่ติดขัดแล้วครับตอนนี้ก็ถ่ายไปเรื่อยๆเลยครับก็ก็ทุกทุกทุกอาทิตย์ก็ยังมีถ่ายมีถ่ายอยู่ตลอด
ไม่ต้องโดนแซวว่าร้อยเทคแล้ว
เออ ไม่มีแล้วก็กำลังถ่ายไปเรื่อยๆครับด้วยความสนุกสนานประมาณ
แสดงว่าเราเล่นดีขึ้นแล้วเจมส์ตอนนี้
ก็ก็พอเข้าที่เข้าทางครับเข้าที่เข้าทางก็เรารู้จัก character ตัวละครแล้วรู้จักเนื้อเรื่องแล้วอะไรเงี้ยครับมันก็เลยสบายขึ้นก็เข้าก็เข้ากับเข้ากับทีมงานได้เข้าทีมงานเรียบร้อยเข้าเข้ากับหลายๆอย่างเรียบร้อยก็โอเคขึ้นครับ
ตอนนี้เหลือฉากอีกเยอะไหมครับจากกับ
ก็ส่วนมากแล้วป้าแจ๋วก็ชอบทำฉากใหญ่ๆก่อนครับเพราะว่าหลังๆจะได้เก็บง่ายๆไปแรกๆก็แบบว่าเหนื่อยหน่อยทำทำฉากใหญ่ๆไป
ร่วมงานกับน้องย่าเป็นไงบ้างครับ
สนุกมากครับวันนี้ก็เรียกว่าเข้าที่เข้าทางครับเข้าขากันก็ระยะก็น่ารักดีครับฮามากด้วย
เอาถาม
อาเจมส์เห็นบอกว่า
นี่ตกลงกันมาใช่ไหมเนี่ย
นี่เราเราหัวกันสามคนจะเปิดมา
ไอ้ไม่ตก นี่แบบว่าผมก็ซุบซิบซุบซิบอยู่เนี่ย
เออ
เห็นมันมีคนหนึ่งที่เพิ่งแบบขึ้นไอจีงดฝากร้านอะไรอย่างงี้เออไปโดนอะไรมา
ครับ เพราะว่าจริงๆเพราะว่าหลังๆหลังๆผมผมเริ่มโพสต์ภาพครับแล้วก็พยายามจะอ่านคอมเมนต์ แต่รู้สึกว่าจะไม่มีคอมเมนต์ครับรู้สึกมันจะจะมีแต่ฝากร้านครับผม ก็เลยก็เลยอยากอยากอ่านคอมเมนต์บ้างอะไรเงี้ยครับ
อืมไม่ใช่แบบว่าโอ๊ยแบบขึ้นอันดับแล้วอะไรเงี้ยเลยงดฝากบ้างตามพิธีอะไรอย่างงี้
ไม่ไม่ขึ้นหรอกครับผมผมอ่านไม่ทันจริงๆครับ
เออ
แสดงว่าคอมเมนต์ที่เป็นแฟนเมนต์มานี่คือเราได้อ่าน
อ่านครับอ่านครับช่วงช่วงนี้ก็มีเวลาก็นั่งนั่งอ่านว่าว่าเขาคอมเมนต์อะไรมาบ้างอะไรเงี้ยครับเพราะช่วงนี้ชอบถ่ายถ่ายรูปเล่นกันลงรูปครับ ถ่ายรูปเล่นลงรูปเล่น
หลังจากตั้งกฎไปแบบแฟนๆว่าไงบ้างคะยังจะฝากอยู่ไหม
ๆก็ <laughs> มีบางส่วนครับแต่ว่าแต่ว่าทุกคนก็ happy ขึ้นเพราะว่ารู้สึกว่าจะคอมเมนต์กันอย่างสนุกสนานอะไรเงี้ย
มีร้านค้ามาโอดควรบ้างไหมคะทำไมไม่ให้ฝากแล้ว
ไม่มีครับ มันนั้น
เข้มงวดไหมคะกับการที่แบบไม่ให้ฝาก
ครับ
เราจัดการ
ถ้าฝากจะบล็อกนะ
บล็อกอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นครับอย่างนั้นครับก็ผมก็ลงไปแหละครับก็งดฝากร้านครับผม
มีแอบไปหลังไมค์กระซิบบอกเขาบ้างไหมครับ
ไม่มีหลังไมค์ครับ จะหลังไมค์ยังไงครับ
แสดงว่าใครอยากฝากก็ยังฝากได้อยู่
อย่าสิครับ
แต่อยากให้น้อยลง
ใช่ใช่ครับใช่